สวัสดีครับ พบกับรายการ ambient of nor podcast weekly นะครับผม สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สองนะครับ ที่เราจะมาแนะนำเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ สำหรับในซีนนอกกระแสนะครับผม สัปดาห์นี้มีเพลงที่น่าสนใจเยอะมากนะครับ บอกเลยว่าโดนๆทั้งนั้นนะฮะ โอเคครับผมมาเริ่มที่ซิงเกิลแรกครับ เป็นซิงเกิลที่ชื่อว่า Control บวก Alternate บวก KAOSS นะครับ จากวง normofnym นะครับ เป็นวงสามคนนะครับผม เป็นวง Electronic Experimental แล้วก็ Ambient นะครับผม ซึ่งเพลงนี้เป็นซิงเกิลประมาณซิงเกิลที่สอง ซิงเกิลที่สามของพวกเขานะครับผม เป็นเพลงที่มีความยาวประมาณ เก้า นาทีนะฮะ ไปฟังสดๆเนี่ย มันจะเดือดมากๆนะครับ สำหรับคนที่เคยฟัง เพราะว่าหลากหลายคนที่ทำเพลงแบบว่าแนวอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ มันต้องโยกๆใช่ไหมฮะ มันแบบมันโยกๆ แล้วซึ่งการที่เราฟังดนตรีอิเล็กทรอนิกส์แบบสดๆ มันก็กระตุ้นตัวประสาทและร่างกายของเราให้ได้ขยับอย่างมากมายนะครับผม เก้า นาทีเป็นรายละเอียดในเพลงมันก็จะเขาเปิดมาด้วยความเป็น ambient นะครับ ลอยๆก่อนนะครับ ซึ่งลอยๆ ซึ่งเป็นความ ambient ที่มันไพเราะนะฮะ แล้วก็เขาจะค่อยๆไล่ dynamic ขึ้นไปนะครับ ค่อยๆใส่ส่วนผสมในบางในช่วงเวลาต่างๆที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็มีความเคลื่อนไหวนิดๆนะครับผม จนสุดท้ายมันก็จะไปสุดสิ้นสุดอยู่ที่ประมาณช่วงกลางเพลงเขาก็จะงัดความเป็นกระตุกความกระตุกของเส้นของเราให้มันขยับออกมานะครับผม มันแบบว่ารุนแรงมากนะครับ สำหรับเพลงนี้นะครับ ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองไปฟังนะครับ เพลง Control บวก Alternate บวก KAOSS นะครับ จากวง Norm of Nym นะครับผม เรามาต่อไปที่ซิงเกิลต่อไปนะครับ <laughs> เรามาต่อกันที่ซิงเกิลต่อไปนะครับ ซิงเกิลนี้เนี่ยเป็นบอกเลยว่าเป็นซิงเกิลจากวงที่คิดว่าน่าจะมาแรงอันดับ top five ของซีนนอกกระแสในตอนนี้เลยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะ พวกเขาคือวง FORD TRIO นะครับ และซิงเกิลที่ผมจะนำมาแนะนำก็คือซิงเกิลจาก อี พี อัลบั้มล่าสุดของพวกเขาที่มีชื่อว่ายันนะครับ กับซิงเกิลที่มีชื่อว่า MUJINA นะครับ ที่ featuring กับ TAMTAM นะครับ ซิงเกิลนี้เนี่ยเป็นซิงเกิล เรียกว่า ซิงเกิลลำดับที่ สาม ได้นะครับของ อี พี อัลบั้มนะครับ ถ้าผิดขออภัยนะครับ ซึ่งก่อนที่เขาจะปล่อย อี พี อัลบั้ม FORD TRIO ก็ปล่อยซิงเกิล นำร่องความเป็นฟังของเขาที่พัฒนา ขึ้นมาอย่าง แข็งแรงนะครับผม มีเพลงคนละคนกับ รีบบอกนะครับผม ซึ่งสองเพลงนี้ก็โชว์ให้เห็นถึง ความพัฒนาของ ดนตรีของพวกเขาที่มีความ หลากหลายใส่เข้าไปเพิ่มนะครับ เช่น Alternative Rock นะครับ Psychedelic นะครับผม มัน มันก็เลยเราจะได้กลิ่นของความซิ่งของความหมอลำนะครับ และของความกรูฟนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับผม ซึ่งเป็น กลิ่นที่โดนเส้นนะฮะ บอกเลยว่าถ้าไปฟังสดต้อง โยกนะ ใครเป็นคอไก่แบบที่เขา นิยามขึ้นมานะครับ ซึ่ง FORD TRIO ก็ ในซิงเกิลนี้นะครับ มุจินานะครับผม ได้คุณ คุโระนะครับ จากวงแตมแตมเป็นวงญี่ปุ่นนะครับ เป็นวงที่ก็มีความเป็น psychedelic ความเป็น ร่วมสมัยนะครับ contemporary นะครับ ซึ่งเขานิยามวงวงว่าเป็นวง Experimental Pop นะครับผม ก็หลากหลายนะครับ ทดลองอะไรหลายๆอย่างเข้าไปนะครับ เป็นเพลงที่ไม่ได้ ไม่ได้ โยกเยกโยกแบบโยก groove ขนาดนั้น แต่ว่าก็มีความ groove อยู่นะครับ ซึ่ง ในส่วนที่อยากที่จะแนะนำในการเอ้ยเหรอแนะนำในเพลงนะครับ เป็น ท่อนที่พวกเขานะครับได้ ไล่ dynamic ค่อยๆแบบค่อยๆไล่ dynamic ขึ้นขึ้นไปนะครับ ไล่บันไดขึ้นไปนะครับ และลง dynamic มานะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเพลงนี้เลยนะครับ ก็ เสียงร้องก็เสียงร้องพวกเขา ของคุณคุโระแล้วก็พี่ฟอร์ดนะครับ ก็ ออกทำออกมาได้อย่างนุ่มนวลนะครับ sound ดนตรีก็เป็น ความ สนุกสนานนะครับผม เบาๆเบาบางนะครับผม ก็แนะนำครับผม เป็นเพลงที่น่าสนใจเพลงนะครับของในอัลบั้ม อี พี อัลบั้มของ FORD TRIO นะครับ แนะนำครับผม เพลงมุจินะ featuring แตมแตมนะครับผม ต่อไปนะครับ ซิงเกิลที่ สาม ของวันนี้นะครับ เป็นซิงเกิลที่บอกเลยว่า เป็นการกลับมาอัน ยิ่งใหญ่นิดๆนะครับของวง อินดี้ร็อก ชาวไทยที่ทุกคนน่าจะ รอคอยซิงเกิลใหม่ของพวกเขานะครับ อย่างวง YONLAPA นะครับ ซึ่งซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลใหม่นะครับ ชื่อเพลงว่า Saltburn นะครับผม
Such a good fucking feeling when I pick it, get it, spotlight. Let for you don't wanna Hear your shouts and screams.
ต้องบอกเลยว่าเป็นการกลับมาที่สะเทือนซีนใช้ได้นะครับ เพราะว่า Yonlapa นี่ก็เป็นวงที่ถูกพูดถึงอยู่ เรียกว่าบ่อยๆครั้งนะครับผมที่เราจะได้เห็น line up ชื่อ Yonlapa อยู่ใน งานต่างๆของซีนนอกกระแสนะครับ ก็เป็นวงที่เรียกว่าแฟนคลับ อบอุ่นแล้วก็แน่นหนาใช้ได้นะครับผม เป็นวงฟัง เอ่อเอาอินดี้ร็อกนะครับอินดี้ร็อกผสมกับ ช่วงก่อนก็จะเป็นความ shoegaze นิดๆนะครับความไซคี ความ dream pop นะครับผม ใช่ครับผมแต่พอมาในครั้งนี้ที่เขากลับมานะครับ หลังจากสองปีที่ผ่านมาเขา ปล่อยซิงเกิล Saltburn นะครับเป็นซิงเกิลที่จะอยู่ใน อี พี นะครับผมของเขาที่จะปล่อยใน น่าจะปล่อยในปีนี้นะครับผมถ้าไม่ผิดพลาดไปนะครับผม ยังไงขออภัยนะครับถ้าผิดนะฮะ เป็นซิงเกิลที่ยังคงความเป็น riff กีตาร์ที่สุดเท่ของพวกเขาไว้อยู่นะครับผมแต่ก็ไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้แบบว่า มีความ shoegaze หรือว่า ลอยขนาดนั้นนะเท่าเพลงก่อนๆในอัลบั้มนะครับอัลบั้มอัลบั้ม ล่าสุดนะครับ เพลงนี้เขาพวกเขาจะมาในความแบบว่าเหมือนเน้นไปที่ดนตรีที่มันเป็น alternative rock ที่มัน ซัดกันนะฮะซัดกัน เขาซัดใช้ sound ในการเคลื่อนในการขับเคลื่อน การใช้คำร้องมันมีความแบบเข้มข้นอยู่ในนั้นนะฮะเข้มแล้วก็ที่สำคัญ เอ็ม วี ที่จัดๆนะฮะ เอ็ม วี เป็นความเป็นโทนของ Yonlapa ที่สดใสนะครับแต่ก็ยัง มีมีความสีแบบสดๆแต่ว่ายังเท่นะครับแล้วก็สิ้นเดือนนี้นะครับผมพวกเขาได้ไปเล่นที่งานฟูจิร็อกนะครับในที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผม ก็ยังไง ใครที่อยากจะไปดูพวกเขานะครับก็สามารถไปได้นะครับยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับฟูจิร็อกนะครับผม และซิงเกิลนี้นะครับ Saltburn จาก Yonlapa ครับผม โอเคครับผมต่อไปเป็น เพลงจากวง NOISE FIGURE นะครับผมชื่อเพลงขอครับผม
ขอ ขอเป็นตัวฉันคนเดิมได้ไหม
เป็นวงที่หลายคนอาจจะไม่ได้ความสนใจ สำหรับในซีนนอกกระแสนะครับแต่พวกเขาเป็นวงที่มีความสามารถโคตรๆนะครับผมอยากที่จะ แนะนำจริงๆนะครับผมเป็นวง Alternative นะครับ ที่ผสมอุ้ยหลากหลายแนวสุดๆครับผมหลากหลายแนวทั้งแจ๊สทั้งร็อก ทั้งความเป็นโฟล์คความเป็น math rock แล้วก็ trip hop นะครับผมฮิปฮอปเอ้ย trip hop นะครับผมเป็นความมนๆนะฮะ ก็เป็นวงที่มีอะไรใหม่ๆให้เราได้รับฟังอยู่ตลอดนะครับผม ซึ่งซิงเกิลนี้บอกเลยว่าสุดๆนะครับผม เป็นซิงเกิลห้านาทีครับ เกือบห้านาทีที่ในช่วงแรกของเพลงนะครับ มันจะมีความง่ายๆเรียบๆของดนตรีนะครับผม แต่หลังจากนั้นนะครับ สองนาทีพวกเขาจัดความ alternative ให้พวกเราอย่างสุดความสามารถของพวกเขานะครับผม ทั้งความเป็นอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาความเป็นร็อกนะครับผม ความเป็น progressive ที่เดือดดาลแต่ไม่เดือดขนาดนั้นนะครับผม แต่เป็นความ progressive แบบว่าผู้ดีนิดๆนะฮะ แต่ว่าก็ยังเดือดอยู่นะฮะ แล้วก็มีความเป็นในช่วงท้ายๆเขาก็จะซัด rhythm ที่เป็นแบบความเป็น math rock นะครับผม ความแบบว่าเดาเดาจังหวะกลองยากนะครับผม เป็นเพลงที่โคตรเดือดนะครับผม แล้วก็ครบเครื่องนะฮะ ความสวยงามของเสียงร้องและดนตรีที่แบบว่าร้อนแรงนะฮะ ต้องต้องยกเลยฮะ ความเท่นี้นะฮะ ให้พวกเขาเลยนะฮะ สำหรับวง NOISE Figure นะครับผม ซิงเกิลขอนะครับผม โอเคครับผม ต่อไปนะครับ เพลงสุดท้ายแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เป็นเพลง ชื่อเพลงว่า Run นะครับผม จาก Zambug featuring Réjizz ครับ
Hope they don't give it away. Hope they just pass through the rest. Hope they just do what I say, not undo what I say. I never do what I say. This for the culture. ทำกูรู้สึกมาพี่เวออพี่คันออพี่เด
จากศิลปินในซีนแรปของบ้านเรานะครับผม ซึ่งคนที่มา featuring กับ Zambug ก็คือ Réjizz ก็คือเป็นศิลปินฮิปฮอปที่เพิ่งได้รางวัลโทตี้ไปเมื่อประมาณ ถ้าไม่ผิดคือปีนี้นะครับ ที่ได้รางวัลไปนะครับ ศิลปินหน้าใหม่แรปเปอร์นะครับ ซึ่งโอ้โหเขาก็จัดหนักให้พวกเราเลยครับ ทั้งสองคน เป็นเพลงที่พิ้วตลอดทุกห่วงวินาทีนะฮะ ซึ่ง Zambug เนี่ยต้องเป็นบอกเลยว่าเป็นคนที่ underrate อยู่นะครับ underrate จัดๆสำหรับ Zambug ถ้าเราไม่พูดถึงแรปอย่าง Réjizz มันก็ตามหรือว่าเป็นที่เคยทำแรปก็คืออเล็กโอราชิหรือว่าใครอีกมีมากมายนะครับ ก็แต่ Zambug เนี่ยเป็นคนที่เชื่อว่าอาจจะไม่ได้ถูกทุกคนแบบว่าได้กดเข้าไปฟังเพลงของเขาเท่าไหร่นะครับ เท่าที่แบบคิดเอง <laughs> คิดเองครับ แต่ว่าเขาหมายความว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถสุดๆนะผม ในเรื่องของการใช้ใช้โฟลว์ใช้อะไรวะ ใช้แบบว่าใช้ความเป็นการใช้เสียงของเขามันเป็นโทนที่ต่ำนะครับ ซึ่งเป็นโทนที่เราฟังแล้วแม่งเราแบบแม่งเท่มากนะครับผม เป็นการแรปที่ โคตรเท่นะฮะ สำหรับ Zambug นะครับผม ซึ่งพวกเขาสองคนในเพลงนี้ก็ทำออกมาได้อย่าง สอดประสานกัน ทุก เมโลดี้มัน flow แล้วมันพริ้วนะครับผม ซึ่งมัน มันต้องโยกโยกไปเรื่อยๆครับมันแบบมันเท่จะจัดนะครับผมมันเท่มากนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับ Run นะครับ อยากจะแนะนำนะครับ Zambug นะครับผม Zambug โคตรดีฮะ Zambug เพลง Run นะครับ featuring Réjizz ครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ จบไปแล้วนะครับ ในรายการ ambient of nor podcast weekly นะครับ ก็ พูด <laughs> ยังพูดงงงงงอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ยังไงก็ถ้าอยากให้ทำอะไรก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยนะครับผม แล้วผมก็จะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพลงทั้งห้าเพลงไว้ทุกคนได้ รับฟังกันนะครับผม ถ้าอยากให้มีการรีวิวอัลบั้มหรือว่ามาพูดถึงในข่าวสารในซีนนอกกระแสก็สามารถ ขอกันมาได้นะครับผม แต่ว่าผมอาจจะ ทำคลิปออกมาเอง <laughs> โอเคครับผม ก็สำหรับวันนี้ ambient of nor podcast weekly สัปดาห์ที่สอง ขออนุญาต จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ